ยังไง อะไรเนี่ยสกูบ้า อ่ะนะพร้อมไหมใครเป็นคน present ครับใครเป็นคน present ครับ
อ้าวรองเท้าร่วง
เดี๋ยว ง่ายมากเลยนะครับ ถึงเวลาแกจับยัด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 แต่ตอน present โยนให้น้อง โอ้โหน่ารักที่สุดเลย เอาเลยนะครับ เอาละครับถึงพวกคุณทุกคนนะฮะที่จะต้อง present กันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะว่า <laughs> มีความเหมือนน้องอย่างไรครับผมแล้วก็ concept อะไรครับ
เที่ยวทะเล แล้วกัน ไปเที่ยวทะเล
เที่ยว ไม่ได้ยินเลยครับผม
เปิดแล้ว
ไม่เบอร์อะไรครับเบอร์2ครับเบอร์2ครับผมพี่ เบอร์2กับเบอร์1ครับเบอร์2กับเบอร์1ครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ดังนะครับผม เชิญเลยครับ
ก็คือเห็นน้องชอบเล่นกีฬาค่ะก็เลยจับแต่งตัวให้เป็นนักกีฬาอันนี้คือไปว่ายน้ำไปเล่นทะเล
ครับผม อ๋อแล้วปกติน้องชอบกีฬาอะไรครับ ชอบ อันนั้นไม่ใช่กีฬาครับอันนั้นเป็นการช่วยเหลือ มีกีฬาปลูกป่าเกิดขึ้นบนเมืองไทยด้วย น้องชอบเล่นกีฬาชอบปกติกัปตันชอบเล่นกีฬาอะไรครับ
ก็หลายอย่างครับ ฟิตเนสเล่นไอซ์สเก็ตอะไรพวกนี้ฮะ
ครับผมนะฮะ แกมั่นใจกันเล่นฟิตเนสแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่เหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราเล่นเราเล่นแล้วทำไมต้องมีเนี่ยหัวใจเนี่ยติดที่ตานี่คืออะไร
ความรักเข้าตาครับ
คอนเซ็ปต์หมีตัวนี้คือ
มีสปอร์ตความรักเข้าตาครับ
เอาถามจริงใครเป็นคนคิดคอนเซ็ปต์ครับ <laughs> นะครับผม
ใช่ไว้แย่งหมวกไป
อ๋อ ไว้ทำไมแกทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะ <laughs> ไม่ทันนะฮะอย่างนี้ครับเดี๋ยวมอบหมีให้น้องดีกว่านะครับผมนะฮะเดี๋ยวมอบหมีให้น้องดีกว่านะครับเดี๋ยวให้ถ่ายรูปนิดนึงนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวขอภาพเคลื่อนไหวนิดนึงนะฮะ AIS Calling Melody Love Six The Series นะครับผม